เดลิไทยตะลุยไฟ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยปฏิโสธ คติวันนี้เพียงหยดน้ำก็ยังสามารถทำลายให้หินกร่อนสลายไปจนหมดได้ฉันใด ถ้าสื่อสารมวลชนทุกประเภททุกรูปแบบ ไม่ช่วยกันลดรูป ลดรส ลดกลิ่น ลดเสียง ลดสัมผัสประโลม อันนำพาเชื่อมโยงไปสู่กามราคะลงให้ได้ด้วยมาตรการเอาจริงเอาจังแล้ว คดีข่มขืนฆ่าก็จะนับวันเพิ่มขึ้น หายนะยิ่งขึ้นได้อีกเสมออย่างแน่นอน ฉันนั้น เชื่อไหมว่าคนที่กระทำการข่มขืนทั้งหลายนั้น เจ้าตัวก็ล้วนเข้าใจดีรู้ดีกันทั้งสิ้นว่า การข่มขืนนั้นคือความชั่วช้า ความบาปและเป็นความผิด ยิ่งข่มขืนแล้วก็ฆ่าซ้ำเสียอีกนั่นแหละ ยิ่งยืนยันว่ามันผู้นั้นรู้ในความชั่วความผิดนั้นมันจึงยิ่งทำความผิดความชั่วเพิ่มเติมร้ายกาจเข้าไปได้อีก แต่ทำไมมันจึงยังต้องทำอยู่เล่า ก็เพราะจิตวิญญาณของมันอดไม่ได้ทนไม่ได้น่ะสิ และก็เป็นการอดไม่ได้ทนไม่ได้จริงๆ ตามขนาดของมันผู้นั้นผู้นั้น เหมือนกันกับคุณเอง ก็ยังทำในสิ่งที่คุณรู้ว่ายังไม่ประเสริฐอยู่ ตามขนาดของคุณ เพราะคุณก็อดไม่ได้ทนไม่ได้เช่นเดียวกันนั่นแหละ จะชั่วมากขนาดไหน จะชั่วน้อยขนาดไหน มันก็ตามขนาดของผู้นั้นผู้นั้นจริงๆ จิตวิญญาณที่ขึ้นถึงขนาดอดไม่ได้ทนไม่ได้นี้ ในตัวของคุณเป็นๆทั้งหลายนี่เอง อย่าไปหลงงมงายถึงจิตวิญญาณหลอกๆที่ไหนๆเป็นอันขาด คือเชื้อที่ได้รับเพิ่มรับเติมเป็นไฟราคะ มาจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส รับสะสมเข้ามาจนมันมีจริงเป็นจริง ในคนโง่มากก็รับเอาง่ายๆรับเอาแบบหยาบๆชั่วๆร้ายๆมามาก แล้วเมื่อมันมีปริมาณมีคุณภาพถึงขนาด มันก็มีอำนาจเต็มขนาด แล้วมันก็มีอำนาจเหนือคน จนคนต้องกระทำชั่วร้ายอยู่ แม้คุณก็ยังกระทำในสิ่งซึ่งทั้งๆที่ก็รู้ด้วยปัญญาว่ายังไม่ประเสริฐอยู่ ตามขนาดที่ยังทนไม่ได้ของผู้นั้นผู้นั้น ร้ายมาก มันก็เกิดแบบพรวดโผล่ขึ้นเองเป็นเองไม่ได้ มันก็ต้องมาจากร้ายน้อย อันประหนึ่งน้ำที่หยดลงช้าหินทำลายหินนั่นแหละ และหรือมาจากตัวที่ร้ายมากโดยตรงก็ใช่ การจะมัวเกี่ยงมัวโทษแต่พวกร้ายมาก โดยผู้มีความร้ายน้อย ก็ไม่พยายามลดหรือปรามความร้ายน้อยของตนเสียด้วยหรือเสียก่อนนั้น ก็คือความฉลาดน้อย โง่อวิชชา ที่ผู้นั้นไปมัวสะสมเชื้อหรือหวงแหนความร้ายของตนไว้ในจิตวิญญาณ ให้มันโตวันโตคืนอย่างประมาทถือดี ปมาทัฏฐานาโดยตรงนั้นหนึ่ง ทั้งๆที่ร้ายน้อย อันจะลดละล้างได้ง่ายได้เร็วกว่าผู้เขามีร้ายมากกลับไม่รีบทำ มันก็เป็นความประมาทแท้ๆ ปมาทัฏฐานาอีกหนึ่ง และแม้เราจะมีร้ายน้อย มันก็คือไฟราคะที่ยังน้อยยังไม่สิ้นเชื้อ เมื่อไม่ลดไม่ล้างมันให้สูญสิ้นสนิท มันก็จะต้องสังเคราะห์สังขารจิตวิสัย กับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ซึ่งมีอยู่ในโลกเกลื่อนโลกเต็มโลก วัตถุวิสัยอีก ยิ่งยิ่งขึ้นอยู่จนอาจสามารถเป็นรายมาก เท่าเทียมกับผู้ที่คุณกำลังประนามเขาอยู่ได้อย่างแน่ๆ และขอให้คุณเชื่อเถิดว่าไม่มีความมากใด ที่สามารถจะมากทันที โดยไม่เริ่มไปจากน้อยก่อน และคุณเชื่อไหมว่าคนที่เขาเก่งกว่าคุณจริงๆ ก็เคยมีมาแล้ว แต่เราก็ยังได้พลาดเป็นเลวร้ายหายนะลงไปจนได้ เพราะความอวดดีถือดีแล้วประมาทประมาทัฏฐานาของเขาจริงๆ สื่อสารมวลชนทั้งหลายเอ๋ย ถ้าท่านจะช่วยมนุษย์ ท่านก็จะทำได้มากมากจริงๆ เพราะสื่อสารมวลชนทุกประเภททุกรูปแบบในทุกวันนี้ มีอิทธิพลเหลือเกินในสังคมมนุษย์ แต่ถ้าสื่อสารมวลชนไม่คำนึงถึงสิ่งที่ทำนั้น ให้มันเป็นบุญ ซึ่งจะเป็นบุญมากมาก ก็จงระวังเถิดว่า มันก็จะเป็นบาป มันก็จะมากมากได้โดยนัยยะเดียวกันจริงๆ ปฏิโสธ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เฝ้าแต่วอนนะหวังวอนว่าสวรรค์นะเฝ้าแต่ฝันนะแล้วก็คอยแล้วก็คอยแล้วก็คอยว่าจะสมว่าจะดีมันลอยแต่ไม่ต้อยคอยดังต้องสิงลงจริงจริงนอ เฝ้าแต่คอยนะคิดคอยข้าแต่ผลนะไม่สนนะเฝ้าแต่รอเฝ้าแต่รอเฝ้าแต่รอไม่อาจฝืนไม่อาจ